หัวหน้าชั้นบอกเลยค่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ สวัสดีคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งในคาบที่แล้วเราได้เรียนกันไปในเรื่องอะไรคะ การสืบพันธุ์แบบ ไม่อาศัยเพศ และก็การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ก่อนอื่นครูจะทบทวนความรู้ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศก่อนนะคะนักเรียนเห็นดอกไม้ดอกนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้เอามาเป็นสื่อการสอนให้กับนักเรียนถูกต้องไหมคะ ทีนี้ค่ะ ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นดอกครบส่วนดอกนั้นต้องมีส่วนประกอบอะไรครบลูก
เกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามต้นใดต้นหนึ่งมีอยู่แค่เกสรเพศเมีย จะเกิดการถ่ายละอองเรณูผ่านอะไรลูก ผ่านการตอมของพืชถูกต้องไหมคะ หรือการพัดผ่านของ ลมนั่นเองนะคะทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเกิดการถ่ายละอองเรณูระหว่างเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย จะเกิดการปฏิสนธิแล้วก็ทำให้เกิดเป็นผลออกมาที่รังไข่ หลังจากนั้นนะคะกลีบดอกก็จะเป็นไงลูก หลุดร่วงเหลือแต่อะไร เหลือแต่ส่วนรังไข่ซึ่งจะเจริญไปเป็นผลหรือเมล็ดพืชนั่นเองถูกต้องไหมคะ และนี่คือดอกอะไรคะลูก ดอกชบาซึ่งนั่นคือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ต่อไปนะคะการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศซึ่งนักเรียนบอกแล้วก็วันนี้เราพร้อมมากเพราะว่าคาบที่แล้วเราได้ระดมความคิดกัน นะคะ ซึ่งวันนี้พร้อมหรือยังคะสำหรับการนำเสนอ
พร้อมแล้วค่ะ
ขอเชิญกลุ่มแรกออกมานำเสนอเลย ในขณะที่เพื่อนออกมานำเสนอครูขอให้เพื่อนๆตั้งใจฟังนะคะ แล้วช่วยให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็สร้างสรรค์กับเพื่อนๆด้วย พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เชิญเลยลูก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐิตาแซ่เจีย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงศิริวัฒน์ ภูมิทักษ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเกษราสุจันทร์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอังกฤษ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์วัฒนกุลครับ
วันนี้พวกเราอยากนำเสนอ เรื่องการศึกษา
เป็นการขยายพันธุ์โดย นำตาของพืชพันธุ์ดี มาเชื่อมประสานกันกับต้นต่อที่มีรากแข็งแรง
เพื่อให้ส่วนของพืชทั้งสอง ประสานติดกันแล้วเจริญต่อไป
อันนี้เราทำอะไรคะ อธิบายเพื่อนเลยค่ะ
อย่างแรกเราเอาใบมีดมาผ่าที่ตาของต้นโกสน
ค่ะชี้ที่ตาด้วย ชี้ที่ตาของต้นโกสนหลังจากนั้นค่ะ
เราเอาใบอ่อนของต้นโกสนมาติดที่ตาที่เราผ่าไว้
หลังจากนั้นค่ะ
แล้วติดเทปกาวพันรอบๆค่ะ
ค่ะ
นี่คือการติดตาครับ
ค่ะ
เราขอจบการอธิบายการติดตาและวิธีการติดตา
อ่าแต่ละกลุ่มก็เสนอแนะเพื่อนหน่อยลูกกลุ่มไหนก่อนดีคะกลุ่มไหนดีเอาบอกมาเลยค่ะว่าจะเสนอแนะเรื่องอะไรว่าเลยค่ะลูกมากันลูก
ดีค่ะ พูดได้ดีแล้วก็เสียงดังฟังชัด
ค่ะ ต่อไปลูกมีกลุ่มไหนอีกบ้าง
เสียงดัง
พูดเสียงดังฟังชัดดีไหมเพื่อนนำเสนอ
ดี
นะคะทำให้เรารู้เรื่องของการติดตาถูกต้องไหมคะ เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าตาเห็นไหมคะในลักษณะของตาเต็มไปหมดเลย เวลาเราจะทำการติดตาการติดตามีประโยชน์ยังไงลูก ก็คือสามารถได้ต้นที่เป็นไง ต้นที่ดีคือพันธุ์ที่ดีเลย แล้วก็พันธุ์ที่เราต้องการถ้าติดตาหมายถึงเราเอาต้นที่มันเป็นต้นพันธุ์ที่ดี มาติดตากับอีกต้นทำให้อีกต้นหนึ่งได้ผลผลิตตามที่เราต้องการถูกต้องไหมลูกการติดตานี่สามารถเอาไปใช้กับต้นอะไรได้บ้างต้นกุหลาบเพื่อที่จะได้ออกดอกใช่ไหมคะ หรือพืชเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะคะตบมือให้เพื่อนหน่อยเอากลุ่มต่อไปออกมาเลยค่ะกลุ่มต่อไปกลุ่มนี้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยลูกขยับไปอีกนิดค่ะข้างหน้าอีกนิดนึงเอาให้เท่ากันน้องวิ่งขยับไปอีกค่ะพร้อมเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชาลุงหญิงพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิมพิกาวิเรือง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมีนารุณสา
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพยาบาลค่ะ
วันนี้ผมนำเสนอการต่อกิ่งเป็นการ ขยายพันธุ์พืชด้วย กิ่งและลำต้น ของไม้พันธุ์ ดีแต่ไม่ ทนทาน ต่อโรค หรือสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
1. การต่อกิ่งแบบปากฉลามมีขั้นตอนดังนี้ 1. เลือกต้นต่อและกิ่งพันธุ์ที่ มีขนาดเท่าๆกัน 2. ใช้มีดปาดต้นต่อ ใช้มีดปาดต้นต่อและกิ่งพันธุ์ให้เป็นทางยาวๆ 3. ใช้ผ้าพันพลาสติกมัดติดกันให้แน่น
2. การต่อแบบสอดลิ่ม 1. ใช้กิ่งพันธุ์สองกิ่งขนาดเล็กกว่าต้นตอ นำมาฝานปลายล่างให้เป็นลิ่ม 2. สอดกิ่งพันธุ์ที่ผ่านแล้วลงไปในต้นตอที่ผ่าบาง 3. หุ้มส่วน ที่ต่อด้วยพลาสติกให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อธิบาย
นี่คือการสาธิตการต่อกิ่ง การต่อกิ่งเป็นใช้มีวิธีการคือ ใช้กิ่งที่ใหญ่กว่า ผ่าให้เป็น ทางยาวตรง และใช้กิ่งที่เล็กกว่าขวานให้เป็นเหลี่ยมๆและต่อกัน
กิ่งไหนกิ่งข้างบนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะ
และต่อกัน และต่อกัน และต่อกันโดยใช้เทปกาวพันให้แน่น
ค่ะ ค่ะ กลุ่มเพื่อนมีอะไรจะเสนอคะว่ามาเลย
ดีกว่าแต่ปรับการแข่งขัน
ค่ะต่อไปค่ะลูก
พูดดีพูดชัดเจนและ อยากให้เปลี่ยนเรื่องดูหนังเยอะเกินค่ะ
ต่อไปค่ะมีไหม
พูดดีค่ะ แต่ว่าขั้นตอนของครูติดขัดนิดนึง
ขั้นตอนทีนี้เดี๋ยวครูขอพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการต่อกิ่งนะคะ ต่อกิ่งเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าต้นต่อกิ่งสามารถนำไปใช้กับต้นพืช ที่นักเรียนเห็นว่าทำไมต้นนี้ปกติมันดอกสีแดง แต่อยู่ๆมันกลายเป็นดอกสีเหลือง การต่อกิ่งก็ช่วยได้ลูก เราต้องการให้ต้นไม้ของเรามีหลากสี การต่อกิ่งที่เพื่อนสาธิตเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ หรือนำไปใช้ในส่วนของพันธุ์ต้นที่เราต้องการพันธุ์ที่ดี แต่ก็บอกแล้วข้อเสียของเขาคือต้นที่ทำแบบนี้ไม่ทนต่อโรค หรือสิ่งแวดล้อมนะคะไปต่อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะกลุ่มต่อไป พร้อม พร้อมแล้วนำเสนอเลยนะลูกเอามาใกล้ๆเลยค่ะขยับมาลูก เอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงนริสาบุญจันทร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงน้ำทิพย์สุเน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิติเวชทอง
วันนี้กลุ่มพวกเราจะออกมานำเสนอการปักชำ
การปักชำเป็นการขยายพันธุ์พืชโดยการแตกต้นใหม่จากส่วนต่างๆของพืชที่สามารถขยายพันธุ์ได้
เช่นลำต้นกิ่งใบ โดยการตัดกิ่งค่อนข้างอ่อนที่มีตาด้วยจากลำต้นมาปักหรือชำลงในทรายที่มีในทรายหรือดิน ที่มีความพอควรหรือปักในน้ำก็ได้ ต่อมามีรากงอกออกมาจากส่วนที่ปัก เนื่องจากเป็นส่วนที่น้ำระเหยออกจากลำต้นได้ง่าย
เป็นการลดการคายน้ำออกจากลำต้น
ต่อมาเป็นการสาธิตนะคะ วิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้หักลำต้นของต้นไม้ออกมาและนำใบของใบไม้ออกก่อน หลังจากนั้น เอามีดตัดริมๆให้มันแหลมๆแล้วก็มาปักในทราย
ทรายหรือ
ในหรือดินค่ะ
ที่น้องปักอยู่นี่คือใน ดินสามารถโชว์ให้เพื่อนดูได้ไหม นี่คือในดินนะลูกนะ ซึ่งอธิบายต่อเลยค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่เราเอาใบไม้ออกเพราะสามลดการคายน้ำขอบคุณค่ะ
ตบมือได้ค่ะ ต่อไปค่ะมีอะไรจะเสนอแนะเพื่อนบ้าง
พูดดังฟังชัดค่ะแต่ว่าติดขัด
มีการติดขัดเล็กน้อยนะคะ ต่อไปค่ะลูก
ติดขัดนิดนึงแต่ว่าพูดดีค่ะชัดเจน
พูดดีนะเสียงดังฟังชัดมีไหมคะกลุ่มนี้ มีไหมลูก
มีครับไม่ติดขัด
นะคะ ดีหมดเลยไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่เชิญกลุ่มต่อไปค่ะ กลับไปนั่งที่ลูกไป กลุ่มต่อไป ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ เรียกมาอีกค่ะ พร้อมเลยค่ะเอาเลย
สวัสดีค่ะ ฉันเด็กหญิงชนิตานวดคำ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวีรพัฒน์อุ่นเวครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธวัชชัย จังหวัดครับ
วันนี้พวกเราออกมานำเสนอการตอนกิ่ง เป็นการขยายพันธุ์ ที่ทำให้เกิดรากขนานติดกับต้นแม่ ทำให้มีลักษณะเหมือนต้นแม่ ขั้นตอนมีดังนี้ 1. เลือกกิ่งที่ไม่แก่หรืออ่อนเกินไป ปราศจากโรคและแมลง 2. คว้านกิ่งเป็นสองรอยให้ห่างจากยอด 12-24 เซนติเมตร รอยห่างกัน 2-4 เซนติเมตร 3. กรีดตามแนวของแนวกิ่ง จากรอยคว้านให้ถึงเนื้อไม้พอดี
สี่ลอกเปลือกออก ขูดเยื่อที่ติดกับไม้ ออกห้านำดิน พอกรอยคว้านให้มิดแล้วหุ้มด้วยกาบมะพร้าวหรือพลาสติก ใช้เชือกมัดหัวท้ายให้แน่น 6รดน้ำที่ตุ่มตอนให้ชุ่มชื้นเสมอ 7เมื่อรากงอกนำกาบมะพร้าวหรือพลาสติก ตัด ไปปลูกหรือชำ เมื่อกิ่งแข็งแรงนำไป ปลูกในดินต่อไป
นะ
ต่อไปเป็นการสาธิตการตอนกิ่ง
เริ่มจากสาธิตเลยค่ะ อธิบายไปด้วยค่ะ อะไรคะลูก มีดอยู่ไหนคะ ใครถือมีดบอกค่ะลูก มีดอยู่ในถุงทีนี้อธิบายไปด้วยค่ะเพื่อจะได้ได้ยินสิ่งที่เราพูด
คว้านกิ่งเป็นสองรอย
คว้านกิ่งเริ่มจากเพื่อนกำลังคว้านกิ่งก็คือการ ลอก เยื่อออกมาใช่ไหมคะ ก็คือบนและล่างแล้วก็หลังจากนั้นก็คือลอกเยื่อออกมา แกะออกไหม ขอบคุณมากค่ะหลังจากนั้นถ้าสมมติว่าเราคว้านกิ่งออกเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
เอา ดินพอก
ดินพอกได้เลยค่ะ โอเคเพื่อนคว้านออกมาแล้วมาพอกตรงรอยที่เราคว้านไว้นะคะหลังจากนั้น
แล้วเราก็มัด เชือกหัวท้ายให้แน่น
ทำให้มันเป็นทำให้แน่นก่อนเร็วแบบนั้นทำให้แน่นก่อน แบบนั้นเลยลูกแล้วก็มัดเลยค่ะทำให้ดี มัดให้แน่น มัดหัวแล้วแล้วก็มัดท้ายต่อนะคะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
และนี่คือขั้นตอนการต่อกิ่งต่อกิ่งมีประโยชน์ยังไงคะลูก มีประโยชน์ยังไงที่เราศึกษามามีประโยชน์ไหม ก็คือพอเราฟาดกิ่งออกมาแล้วเราเอาดินไปกลบหลังจากนั้นอะไรจะงอกออกมา
รากครับ
รากทีนี้พอเราทำการตอนกิ่งแบบนี้เสร็จเราสามารถใช้กิ่งเนี้ยค่ะเพื่อที่จะไปปลูกทำให้เราได้ต้นพันธุ์ที่เราต้องการจริงๆใช่ไหมคะซึ่งวิธีนี้ก็คือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันนะคะจบหรือยังมีอะไรอีกบ้าง จบแล้วเพื่อนมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างลูก
ดีค่ะแต่ให้ธวัชชัยปรับปรุง
ก็คือให้เพื่อนปรับปรุงต่อไปค่ะ
อธิบายดีขึ้นกว่าเดิม และอยากให้ดูน้อยกว่านี้
ต่อไปค่ะมีอีกไหม ดีหมดโอเคตบมือให้เพื่อนด้วยกับ ต่อไปค่ะให้นักเรียนตั้งไว้ก่อนให้นักเรียนตั้งเอาสิ่งที่นักเรียนปักชำเอามาตั้งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวครูจะอธิบายสรุปกิจกรรมก่อนที่เราจะหมดค่ะ ได้เลยค่ะ นี่ ตั้งตรงนี้เลยก็ได้ ทีนี้การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศมีกี่อย่างลูก
สี่อย่าง
สี่อย่าง สี่อย่างอย่างแรกคือ
การปักชำ
การปักชำการปักชำคืออันนี้ค่ะสามารถทำได้โดยการเตรียม ดินและหลังจากนั้นหากิ่งไม้ที่ไม่แก่เกินไปแล้วไม่อ่อนเกินไปนำมาปักลงในไหน
ดิน
ซึ่งเป็นการขยายพันธุ์ที่ทำง่ายที่สุดถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าต้นนี้สวยจังเลยเราไปเดินไปตัดมาหนึ่งต้นแต่ต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนหลังจากนั้นเมื่อได้กิ่งแบบนี้มาแล้วก็นำการปักแต่ในปักชำเนี่ยไม่จำเป็นต้องปักในดินสามารถปักในไหนได้ด้วย
ใช่
แล้วก็ใน น้ำเพื่อที่จะเร่งรากเหมือนหลังจากที่รากงอกแล้วก็สามารถนำไปปลูกไว้ในดินได้เหมือนเดิมต่อไปค่ะเป็นแบบไหนลูก
การต่อกิ่ง
การต่อกิ่งคืออันนี้ใช่ไหมคะเป็นการนำกิ่งมาต่อที่ อ๋ออันนี้ค่ะครูก็สับสนคืออันนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือการต่อกิ่งเมื่อกี้เพื่อนสาธิตว่าใช้กิ่งเป็นยังไง ใช้กิ่งเป็นยังไงคะที่นำมาต่อกิ่งต้องเป็นยังไง
ขนาดเท่าๆกันและมีขนาดที่เล็กกว่า
ทำขนาดเท่าๆกันแล้วก็มาทำการต่อหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วต้องเอาอะไรพันไว้
พลาสติก
ผ้าเทปหรือเป็นพวกผ้าต่างๆแต่ต้องให้ แน่นนะคะหลังจากนั้นค่ะคือการอะไรคะ
ตอนกิ่ง
นี่คือต่อ นี่คือการตอนกิ่งและนี่คืออะไร อันนี้คือการติดตา เอาใหม่ค่ะนี่คือการตอนกิ่งก่อนเมื่อกี้เพื่อนเพิ่งอธิบายไปเลย ก็คือการคว้านกิ่งออกมา แล้วก็นำดินไปโปะที่เราคว้านออกมาเพื่อให้อะไรงอกออกมาคะ รากงอกออกมาเพื่อที่จะพอรากงอกแล้วเราสามารถตัดกิ่งนี้เพื่อที่จะนำไป ปลูกเพื่อจะได้ต้นพันธุ์ที่ ดีนะคะ สุดท้ายคือการ ติดตาก็คือเอา ต้นอ่อนหรือยอดอ่อนถูกต้องไหมคะนำมาติดให้ตรงตาของต้นที่เราต้องการที่จะ ติดตาลงไปเพื่ออะไรคะ แต่ถ้าครูให้เปรียบเทียบระหว่างการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ การขยายพันธุ์แบบอาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศ นักเรียนคิดว่าแบบไหนได้พันธุ์ที่เราต้องการมากกว่า แบบไม่อาศัยเพศเพราะอะไรส่วนใหญ่นักเรียนดูเขาจะเอาต้นพันธุ์ที่ดีแล้วมาปลูก แต่ถ้าในกรณีอาศัยเพศลูกก็นำแค่เราต้องการเอาดอก เสร็จรอให้มันมีเมล็ดมีผลแล้วถึงนำเมล็ดนั้นไปปลูก ซึ่งโอกาสที่ต้นนั้นจะสมบูรณ์ ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรา ได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศแล้ว หวังว่านักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปบอกผู้ปกครองได้ วันนี้ครูขอ ให้นักเรียนไปทำการบ้านที่ครูให้ไว้ นะคะ แล้วก็จบการเรียนเพียงแค่นี้ค่ะหัวหน้าชั้นของฉัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู